อริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา อริยบุคคลจะเจตนางดเว้นจากมิจฉาอาชีวะ ภิกขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้า ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุรู้จักมิจฉาอาชีวะว่ามิจฉาอาชีวะ รู้จักสัมมาอาชีวะว่าสัมมาอาชีวะ ความรู้ของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลายก็มิจฉาอาชีวะเป็นอย่างไร คือการโกงการล่อลวงการตลบตะแลง การยอมมอบตนในทางผิด การเอาลาภต่อลาภ นี้มิจฉาอาชีวะ ภิกขุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสัมมาอาชีวะเป็นสองอย่าง คือสัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญเป็นผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นอย่างไร คือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมละมิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ ภิกขุทั้งหลายนี้สัมมาอาชีวะที่ยังเป็นสาสวะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ ภิกขุทั้งหลายก็สัมมาอาชีวะของพระอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายความงดความเว้น เจตนางดเว้นจากมิจฉาอาชีวะ ของภิกขุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่นี้แล สัมมาอาชีวะของพระอริยะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรค ภิกขุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาอาชีวะ เพื่อบรรลุสัมมาอาชีวะ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกขุนั้นมีสติละมิจฉาอาชีวะได้ มีสติบรรลุสัมมาอาชีวะอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการนี้ธรรมสามประการนี้คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาอาชีวะของภิกขุนั้น ภิกขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้า ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าอย่างไร คือ เมื่อมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวายามะสัมมาสติจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสติ สัมมาสมาธิจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสมาธิสัมมาญาณะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติจึงพอเหมาะได้ ภิกขุทั้งหลายด้วยประการนี้แลพระเสขะผู้ประกอบด้วยองค์แปดจึงเป็นพระอรหันต์ผู้ประกอบด้วยองค์สิบ ภิกขุทั้งหลายบรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้า ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นธรรมนำหน้าอย่างไร คือ ผู้มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาทิฏฐิได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาทิฏฐิสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาสังกัปปะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสังกัปปะได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสังกัปปะเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาสังกัปปะสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสังกัปปะเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาวาจาย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวาจาได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามี เพราะมิจฉาวาจาเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาวาจาสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวาจาเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมากัมมันตะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉากัมมันตะได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉากัมมันตะเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมากัมมันตะสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมากัมมันตะเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาอาชีวะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาอาชีวะได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาอาชีวะเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาอาชีวะสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาอาชีวะเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาวายามะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวายามะได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาวายามะเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาวายามะสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวายามะเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาสติย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสติได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสติเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาสติสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสติเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาสมาธิย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสมาธิได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาสมาธิสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาสมาธิเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาญาณะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาญาณะได้ ทั้งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาญาณะเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาญาณะสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาญาณะเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาวิมุตติย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวิมุตติได้ ทั้งอกุศลธรรมเป็นบาปเป็นอเนกบรรดามีเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาวิมุตติสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัย ภิกขุทั้งหลายด้วยประการนี้แลจึงเป็นธรรมฝ่ายกุศลยี่สิบ ฝ่ายอกุศลยี่สิบ ชื่อธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะ อันเราให้เป็นไปแล้ว สมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหมหรือใครๆในโลกจะให้เป็นไปไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งพึงสำคัญที่จะติเตียนคัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกันสิบประการอันชอบด้วยเหตุ ของสมณะหรือพราหมณ์ผู้นั้น ย่อมถึงฐานะน่าตำหนิในปัจจุบันเทียว ถ้าใครติเตียนสัมมาทิฏฐิเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ถ้าใครติเตียนสัมมาสังกัปปะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสังกัปปะ ถ้าใครติเตียนสัมมาวาจา เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวาจา ถ้าใครติเตียนสัมมากัมมันตะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉากัมมันตะ ถ้าใครติเตียนสัมมาอาชีวะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาอาชีวะ ถ้าใครติเตียนสัมมาวายามะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวายามะ ถ้าใครติเตียนสัมมาสติ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสติ ถ้าใครติเตียนสัมมาสมาธิเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาสมาธิ ถ้าใครติเตียนสัมมาญาณะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาญาณะ ถ้าใครติเตียนสัมมาวิมุตติเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งพึงสำคัญที่จะติเตียนคัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกันสิบประการอันชอบด้วยเหตุของสมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมถึงฐานะน่าตำหนิในปัจจุบันเทียว ภิกขุทั้งหลายแม้พวกอัสสะและพวกพัญญะชาวอุกละชนบท ซึ่งเป็นอเหตุกวาทะ คือความเชื่อว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว อกิริยวาทะ คือเชื่อว่าผลของการทำดีทำชั่วไม่มี นัตถิกวาทะ คือเชื่อว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีชาติหน้า ไม่มีอะไรอีกหลังจากตาย ก็ยังสำคัญที่จะไม่ติเตียนไม่คัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะ นั่นเพราะเหตุไร เพราะกลัวถูกนินทาถูกว่าร้ายและถูกก่อความ